คุณรู้ไหมคะว่าวันนี้นะ เวลาที่ครูปุ๊กได้แบบ private coaching คนเยอะๆขึ้นเนี่ยนะ รู้เลยว่าส่วนใหญ่นะคะ ปัญหาของของคนในวันนี้ที่ทำธุรกิจนะ คือหนึ่งนะ ระบบ ระ <coughs> ระบบที่รวมไปถึงระบบการขาย รวมไปถึงระบบการก่อสร้างนะ แล้วก็รวมไปถึงการทำเอกสารหรือว่า process ขั้นตอนงานต่างๆ ทั้งหมด รวมไปถึงการเปิดบริษัทเลยนะ สองก็คือ ในเรื่องของการตลาดนะ หลายคนเนี่ยยังทำการตลาดออนไลน์ไม่เป็น บางคนยังยึดติดอยู่เลยว่าแบบ เอ้ย เคยทำออฟไลน์มา แล้วจะไปการตลาดออนไลน์เนี่ยทำยังไงนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่แบบคนติดมากๆ และสามนะคะ สามคือหลายคนเลยนะ ที่ยังแบบเอาตัวเองออกมาจากจากโลกเดิมไม่ได้ก็คือ คนที่มา private กับครูปุ๊กเนี่ยนะ จะบอกได้เลยนะ แบบบางคนรวยมากเลยนะ แต่อยากจะหาธุรกิจสักอันนึงเนี่ยที่ที่อยากทำจริงๆ แล้วก็สร้างรายได้ได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งบางคนไปซื้อแฟรนไชส์บางคนไป ทำการตลาดร่วมกับคนอื่น โดยที่จ่ายค่าการตลาดอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนอื่นทำอะไร เอาเงินของคุณไปลงทุนทำการตลาดอะไร วันนี้เขาก็เลยอยากจะแบบเอ้ยสร้างธุรกิจด้วยตัวเอง ครูปุ๊กเลยเอ่อต้องต้องมาแจงอย่างนี้นะ เพราะว่าไอ้สามข้อนี้นะที่บอกเนี่ยหลายคนเลยที่แบบขาดนะคะ แล้วก็พอครูปุ๊กได้ private ไปแล้วเนี่ยครูปุ๊กก็เริ่มรู้แล้วว่าอะไรที่มันจะตอบโจทย์ลูกศิษย์นะ อะไรที่มันจะตอบโจทย์คนที่กำลังจะหาธุรกิจมาทำนะคะ ใครที่จะเติมนะ ใครที่จะเติมในเรื่องของการทำงานที่เป็นระบบระเบียบแบบแผนนะ คุณจะต้องรู้เลยตั้งแต่การเปิดบริษัท การบริหารภาษี ขั้นตอนที่คุณจะคุยกับลูกค้า ขั้นตอนการขาย แล้วก็ทำยังไงให้การตลาดของคุณเนี่ยน้อยที่สุด ลงทุนน้อยที่สุดนะ แล้วก็สามารถที่จะทำรันธุรกิจได้เลยด้วยนะ รันธุรกิจได้เลย ไม่ต้องรอ บางคนต้องรอให้ฉันมีเงินทุน ต้องรอให้ฉันทำแบบนี้ ไม่ต้องรอ ใครที่มาเรียนทุน เอ่อ เรียน private กับครูปุ๊ก ไม่ต้องรอ เพราะครูปุ๊กมีแพลตฟอร์มให้หมดแล้ว คุณทำได้เลย เพียงแต่คุณจะต้องฝึกเรื่องของการตลาดออนไลน์ และถ้าใครเรียน private บางทีครูปุ๊กยังจะมีอันนี้ด้วยนะ อัดคลิปให้เบื้องต้น ให้คุณซ้อม ให้คุณได้อัดคลิป ให้คุณได้มีแบบภาพสวยๆไปลงในเพจเลยอะนะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรเลย แล้วอยากจะทำ เอ่อ โครงการ ทำโครงการบ้าน ทำอสังหา ครูปุ๊กก็สามารถที่จะแบบมีคอร์สนะ เริ่มต้นด้วยการทำอสังหาด้วยการแบ่งที่ดิน การเริ่มต้นการขายแบบง่ายๆที่คุณสามารถทำเองได้เลยอะนะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มกับเว็บไซต์เพจที่คุณสามารถทำธุรกิจได้เองอีกด้วย แล้วถ้าใครแบบทำธุรกิจเป็นอยู่แล้วนะ แล้วก็ อยากจะเน้นเรื่องของเทคนิคการก่อสร้างเทคนิคเรื่องการตรวจงานเทคนิคของการ plan งานก่อสร้างการทำ budget ในการก่อสร้าง ครูปุ๊กก็จะมีแนะนำให้ทีนี้แนะนำเนี่ยจะมีสามคอร์สนะสามคอร์สที่ที่ครูปุ๊กคิดว่ามันเป็นคอร์สที่แบบทำให้คุณสร้างธุรกิจได้เลยนะก็คืออันแรกคอร์สสร้างหนึ่งร้อยล้านจากธุรกิจรับสร้างบ้านอันนี้สอนตั้งแต่ต้นจนจบนะของเรื่องของการก่อสร้างเลยระบบไปด้วยเลยอันที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของการทำ budgeting นะการทำ budgeting เนี่ยจะบอกถึงว่าคุณจะทำ budgeting ยังไงบางคนเรียน budgeting แบบคอร์สออนไลน์ก็มีบางคนเรียน budgeting แบบ private กับครูปุ๊กสองวันเลยก็มีนะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะก็คือ content marketing content marketing เนี่ยจะทำให้คนที่แบบทำงานอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นออฟไลน์อยากจะกระโดดเข้าออนไลน์จะต้องทำคอนเทนต์ยังไงจะต้องทำออนไลน์ในรูปแบบไหนซึ่งคอนเทนต์ที่ครูปุ๊กบอกเนี่ยจะบอกได้เลยว่าเป็นคอนเทนต์การตลาดสำหรับธุรกิจรับสร้างบ้านซึ่งถ้าคุณไปเรียนที่ไหนอ่ะเขาก็จะบอกคอนเทนต์การทำธุรกิจของคุณแบบโดยทั่วไปโดยรวมใช่ไหม ซึ่งของครูปุ๊กมันจะเจาะลงไปค่ะมันจะ niche ลงไปกว่านั้นอีกก็คือการทำ content marketing นะที่ ที่มันเกี่ยวกับธุรกิจรับสร้างบ้านที่มันเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาเลยเท่านั้นมันจะไม่แบบขยายไปที่อื่นมันจะไม่ได้แบบสเปะสปะคุณเรียนไปแล้วคุณจะสามารถเอาไปทำได้เลยอะนะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เป็นเป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจเบื้องต้นเลยเพราะครูปุ๊กเจาะคนที่เรียน private มาเยอะแล้วก็รู้แล้วว่าปัญหาและจุดอ่อนมันคืออะไรวันนี้เลยจะมาบอกนะคลิปสั้นๆใครอยากจะลงเรียนนะแล้วก็ใครอยากจะสร้างความรู้ใครจะทำธุรกิจ เริ่มต้นปีกันเลยเนี่ยนะคะสามารถทักมาได้ถามมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวนะคะจะมีทีมงานตอบทุกคอมเมนต์ให้คุณอยู่แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ